ตอนนี้เราก็เดินกลับแล้วครับ ถึงที่สถานี เดี๋ยวจุดต่อไปเดี๋ยวจะไปจุดบริการ ห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ก็จะเป็นทางเดินเข้าห้องน้ำครับก็จะมีป้าย บอก ชี้ลูกศรนะครับ ก็จะมี ห้องน้ำคนพิการและห้องน้ำคนธรรมดาครับผม ทางเดินก็จะเป็นคล้ายๆกับสถานีหนองแกนะครับผมนี่ครับเป็น ฝ้าไม้ละแนงครับแล้วก็จะมีไฟ ห่างกันประมาณสองเมตรครับผม จุดนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับท่านผู้ชมด้านขวามือเป็นร้านค้า ก็จะเป็นห้องกระจก สองด้านนะครับ นี่เป็นห้องกระจกแต่ตอนนี้ยังไม่มีการค้าขายนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นห้องละหมาดนะครับท่านผู้ชม ห้องละหมาดจะมีทุกสถานีนะครับ แต่ผมจะพามาชมแต่ละสถานีว่ามี ความเป็น จุดบริการว่ามีอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำชาย สถานีใหญ่ก็จะมีห้องน้ำสี่ห้องน้ำนะครับสี่ห้องนะครับท่านผู้ชม จะมีโถปัสสาวะ สี่ตัวนะครับ มีห้องน้ำคนพิการห้องน้ำหญิงห้องซักล้างครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นทางลาด สำหรับ คนพิการที่ขึ้นมาจากลานจอดรถนะครับ นี่จะมีราวจับ คนธรรมดาก็เดินได้นะครับผมถ้าไม่อยากเดินอ้อมไปไกลๆนะครับ ทางเท้าเขาจะปู เป็นแผ่นปาวิ่งบอกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอัน นี้เป็นลานจอด คลิปก่อนที่เกินมาก่อนหน้านี้ครับที่เราเดินมาจากฝั่งนู้นครับผม อันนี้ก็จะเป็นป้ายจุดรวมพลก็คือป้ายฉุกเฉินนะครับผมสถานีตำรวจภูธรหัวหิน โรงพยาบาลหัวหินฉุกเฉินดับเพลิงเทศบาลหัวหินครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นคล้ายๆกับสถานีหนองแกที่ ให้ท่านผู้ชมชมก่อนหน้านี้นะครับ